ไม่จดทะเบียนสมรส ลูกใช้นามสกุลแม่ มีสิทธิ์รับมรดกได้หรือไม่ ลูกมีสิทธิ์รับมรดกของแม่ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของพ่อ ถ้าแม่อยากให้ลูกมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อได้ ต้องใช้วิธีนี้ครับ หนึ่ง แม่ต้องไปจดทะเบียนสมรสกับพ่อ สอง ให้พ่อจดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือ สาม ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตร ถ้าแม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ได้ ลูกก็จะมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อได้ อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ลูกมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อได้ นั่นก็คือ แม้ไม่ได้ทำสามอย่างที่ว่ามา แต่ถ้าพ่อมีการรับรองโดยพฤตินัย เช่น ไปแจ้งเกิดลูก ให้ลูกอยู่ในบ้าน ดูแลส่งเสีย อุปการะเลี้ยงดู ให้ค่าเล่าเรียน พูดง่ายๆก็คือทำหน้าที่ของพ่อโดยแสดงออกให้คนรอบตัวได้